สวัสดีครับผม Thewa ATV ครับอ่ะมาดู อี พี นี้นะครับ ดอกหญ้า อี พี นี้ครับพามาชมกับ ATV ญี่ปุ่นนะครับคันนี้เป็น Suzuki O-Shark สองร้อยห้าสิบ ซีซี เป็นเครื่องยนต์ใหญ่นี่มาดูครับเป็นเครื่องยนต์ใหญ่บล็อกสูบตั้งนะครับเสื้อลม คันนี้บอกเลยว่าไม่ใช่ธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นรถที่หายากและก็มีสรรพสามิตถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะฮะมาดูชุดหลังครับ ชุดหลังมันจะเป็นระบบเพลานะครับ ไม่ใช่โซ่ครับขับเคลื่อนด้วยเพลา อันนี้คือยังไม่ได้ล้างนะครับคุณเนี่ยครับดำๆนะไม่ได้ล้างนะครับผมหยิบออกมาให้ดูกัน ตัวนี้ยิงตรงมาจากเครื่องยนต์เป็นเพลาแท้นะครับเพลาแข็งแรงแน่นอน ตัวนี้มีระบบเกียร์เดินหน้าห้าเกียร์เกียร์ว่างและเกียร์ถอยหลัง ขับขี่ง่ายไม่มีคลัตช์มือนะครับ เดี๋ยวผมขับขี่ให้ดูครับ เดี๋ยวขึ้นลงนะ นี่คันนี้ครับบอกเลยว่าสมรรถนะไม่ธรรมดา และอีกอย่างหนึ่งเป็นสตาร์ทมือนี่สตาร์ทมือบิดกุญแจนะครับนี่กุญแจเดิมของเขาเลยซูซูกิกุญแจแท้นะครับเดิมๆเลย บิด นะครับแล้วก็กดสตาร์ทได้เลย อ่ะยังไม่ได้บิด <laughs> อ่ะ แค่นี้เองครับ เวลาเข้าเกียร์นะครับก็คือเข้าที่เท้าหนึ่งนี่ครับหนึ่ง สองนะครับเวลาปลดเกียร์ก็คือกดลงล่างนะครับ นี่ครับกดอีกทีหนึ่งกลายเป็นเกียร์ถอย แหม มาแจ้งราคาเลยคันนี้ราคาไม่แรงคันนี้นะครับราคา เอ่อบอกเลยว่ารวมค่านำเข้านะครับทุกอย่างก็ คันนี้เอาไปเลย แปดหมื่นห้าพัน บาทไม่แพงแน่นอนครับ แปดหมื่นห้าพัน บาท เครื่องยนต์ดีนะครับแรงๆเหมือนอย่างที่เห็นเลยนะครับ service ทั้งหมดแล้วมีเกียร์ถอยด้วยนะครับและใครที่สนใจนะครับติดต่อมาที่เบอร์ด้านล่างนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ แปด สาม หก สอง หก สี่ ผม Thewa ATV ยินดีให้บริการครับสวัสดีครับ